พิทบูล ครูซไม่ประทับใจไรอันกาเซีย โดยล่าสุดนั้น Isaac พิทบูล ครูซนักชกชาวเม็กซิกันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไรอันกาเซียในไฟต์ล่าสุดที่สามารถเอาชนะคะแนนเดวินฮานี่ผู้ซึ่งไม่เคยพ่ายแพ้ใครมาก่อน ซึ่งทางพิทบูล ครูซได้กล่าวว่าไรอันกาเซียไม่ได้จริงจังกับเรื่องต่างๆ แม้แต่ตอนที่เขาชั่งน้ำหนัก เขาก็ยังมีน้ำหนักเกินถึงสามปอนด์ เขาไม่จริงจังกับสิ่งใดเลย เขาต้องมีสมาธิกับการฝึกซ้อมมากขึ้น และเขาต้องจริงจังมากขึ้น Isaac พิทบูล ครูซกล่าว สำหรับไฟต์ล่าสุดหลังการชกของไรอันกาเซีย เขาได้ตะโกนเรียกหาพิทบูล ครูซหลังจากเอาชนะคะแนนเดวินฮานี่ ซึ่งครูซเองเขาก็ไม่แปลกใจ และได้กล่าวว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก มีหลายครั้งที่เขาบอกว่าเขาต้องการชกกับผม ผมก็พร้อมแล้ว และผมต้องการจะชกกับเขา พิทบูล ครูซกล่าว สำหรับทางพิทบูล ครูซเขามีโปรแกรมขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ในครั้งแรกของเขากับทางโฮเซ่ บาเลนซูเอราในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ที่ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และจะเป็นการชกร่วมรายการของเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ด และทางอิสราเอล มาริมอฟนั่นเอง